รถกระบะยอดนิยม Hilux Revo รถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งคุ้มค่าเวลาใช้งาน Toyota Veloz Crossover Hybrid พลังเยอะ ออปชั่นก็จัดเต็ม MG VS HEV เติมเต็มความสปอร์ตกับ Mitsubishi Pajero Sport Eco Car ที่แรงม้าสูง Honda City Turbo สวัสดีครับ พบกับไมค์อีกแล้วนะครับ กับรอบประมูลรถสวยคัดพิเศษสภาพนางฟ้าครั้งที่ 91 ครับ รถสวยไม่ชนหนัก ไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วม และมั่นใจไมล์แท้ครับ รอบนี้จะมีรถอะไรที่เราคัดมาให้ดูกันบ้าง ไปดูกัน มาเริ่มที่คันแรกเลยครับ รถกระบะยอดนิยม Hilux Revo ภายนอกหล่อเกินมิติตั้งแต่กระจังหน้าทรงหกเหลี่ยม พร้อมไฟหน้า Bi-LED ลงตัวพร้อมไฟตัดหมอกที่ดีไซน์กลมกลืน ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ภายในปรับเปลี่ยนให้ทันสมัยด้วยจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay สะดวกสบายด้วยปุ่ม Push Start สตาร์ทเครื่องยนต์ได้ด้วยปลายนิ้ว พร้อมฝ่าฟันในทุกเส้นทาง รถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งคุ้มค่าเวลาใช้งาน Toyota Veloz ยังคงเน้นตัวถังแบบ tall box ตามแบบฉบับรถ MPV พร้อมทั้งปรับดีไซน์หน้าหลังให้ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยกว่า Avanza ไฟหน้าแบบ LED พร้อมไฟหรี่ LED Light Guiding และไฟเลี้ยวแบบ Sequential และล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว ห้องโดยสารของ Toyota Veloz หุ้มด้วยวัสดุหนังสังเคราะห์สลับผ้า ขณะที่มาตรวัดเครื่องยนต์จะแสดงผลหน้าจอแบบ MID แบบ TFT ขนาด 7 นิ้ว ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผลได้ 4 รูปแบบตามความชื่นชอบหน้าจอเครื่องเสียงของ Veloz เป็นขนาด 9 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ก็ได้ ถือว่าเป็นรถที่ให้ความคุ้มค่า สามารถไปไหนก็ไปได้ทั้งครอบครัว Crossover Hybrid พลังเยอะ ออปชั่นก็จัดเต็ม MG VS HEV MG VS HEV เป็นการผสมผสานระหว่าง MG ZS 2022 มาเปลี่ยนดีไซน์หน้าใหม่ตั้งแต่ชุดไฟหน้าทรงเหลี่ยมแบบ LED Projector พร้อม Daytime Running Light ชุดกันชนที่รวมกระจังหน้า Electric Field Matrix Grille Design และเปลี่ยนล้ออัลลอยเป็นแบบ Aero Wheel Cover ที่ช่วยลดการต้านลมขณะขับขี่ ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกทันสมัยด้วยการติดตั้งจอมอนิเตอร์แบบ Dual Wide Screen Cockpit ขนาด 12.3 นิ้ว 2 จอ โดยแบ่งเป็นส่วนของมาตรวัดกับจอ Infotainment รวมไว้ในกรอบเดียวกัน มีระบบเชื่อมต่อไร้สายผ่านบลูทูธรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ลำโพง 6 ตำแหน่ง ระบบปรับอากาศแบบดิจิทัล หลังคา Panoramic Sunroof ก็เปิดได้ ถ้าใครชอบแรงก็ถือว่าไม่ผิดหวัง เติมเต็มความสปอร์ตกับ Mitsubishi ปาเจโร่สปอร์ตเน้นเพิ่มทางเลือกด้วยความหรูหราผสานความสปอร์ต โดดเด่นด้วยดีไซน์ภายนอกโทนสีดำเข้ม ทั้งกระจังหน้ารถสีดำที่ตกแต่งด้วยโลโก้ปาเจโร่สปอร์ตบนฝากระโปรงหน้า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ภายในห้องโดยสาร เน้นยกระดับความหรูหราและความสะดวกสบาย ทั้งจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบ LCD ขนาด 8 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟน ใช้งานง่ายแค่ปลายนิ้วสัมผัส และสามารถสั่งงานได้ด้วยเสียง ผู้โดยสารตอนหลังยังสามารถเพลิดเพลินกับความบันเทิงตลอดการเดินทางด้วยจอขนาด 12.1 นิ้ว ติดตั้งบนเพดานรถ สามารถตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างครบถ้วน แถมยังมีราคาค่าตัวที่สมเหตุผล Eco Car ที่แรงม้าสูง Honda City Turbo เป็นรถขนาดเล็กที่มีความโดดเด่นด้านราคาที่จับต้องง่าย ตัวรถเล็กแต่กระฉับกระเฉงสูง กันชนหน้าและกระจังหลังสไตล์สปอร์ต ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้ว ภายในห้องโดยสารตกแต่งเน้นโทนสีดำ พร้อมวัสดุบุนุ่มสีเบจที่คอนโซลหน้า แผงประตูทั้ง 4 บาน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันขนาดเหมาะมือ หน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัส Advanced Touch ขนาด 8 นิ้ว รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto เป็นรถที่ตอบสนองความต้องการใช้งานในหลากหลาย ครอบคลุมสำหรับคนทั่วไปมากที่สุดในกลุ่ม subcompact แล้ว และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรถสวยนะครับที่เราคัดมาให้ดูในรอบประมูล Angel Car ครั้งที่ 91 นี้นะครับ สามารถชมรถจริงได้ในวันเสาร์ที่ 3 สิงหาคม ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ และประมูลจริงในวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม ตั้งแต่เวลาบ่าย 2 โมงตรงครับ เคาะปุ๊บ อนุมัติปั๊บกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท รู้ผลง่ายใน 1 ชั่วโมง สแกน QR Code ตามด้านข้างนี้เลย นอกจากนี้เรายังมีประกัน Auto Safety Care Plus ชุดประกัน 800,000 บาท และประกันอัคคีภัยคุ้มครองนาน 45 วัน